บางกระเจ้า
ค่ะ
ชุมชนบางกระเจ้า ตำบลบางกระเจ้า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นชุมชนที่ยังคงความเป็นวิถีชีวิตแบบชาวบ้าน กลมกลืนไปกับธรรมชาติ หากใครโหยหาพื้นที่สีเขียว และสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งเป็นสวรรค์ของนักปั่นอีกแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ แวดล้อมด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ จนกลายเป็นแหล่งผลิตโอโซนติดอันดับโลก และถูกขนานนามว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพ ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่รอให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้และสัมผัสไปพร้อมๆกัน
จากที่มันเป็นแบบ สวนผลไม้อะไรเงี้ยเขาก็เปลี่ยนทำเป็น รีสอร์ทบ้างอะไรบ้าง ทางจักรยานให้นักท่องเที่ยวอะไรเพราะว่ามันแคบ คิดอะไรไงคิดว่าเออเราปั่นกันมาเยอะอะไรเงี้ยจริงๆคือแบบมันเกิดอุบัติเหตุกันนะบางทีแบบล้มมอไซค์หลบจักรยานมอไซค์ล้มอะไรเงี้ย
มีเรื่องน้ำครับผมนี่ครับผม เวลาน้ำขึ้นมาช่วงนี้น้ำเยอะๆก็ มันก็ขึ้นตามบ้านคนอะไรเงี้ยเขื่อนก็จะเอาไม่อยู่ส่วนมาก มีอะไรแล้วก็เดือดร้อนก็เดือดร้อนพวกคนทำสวนแค่นั้นปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น น้ำเค็มเข้าอย่างนี้ตายหมดทุกอย่าง นี่คือปัญหา
การบุกรุกพื้นที่สีเขียว ทำรีสอร์ท ทำให้ต้นไม้ลดลง การเปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ทำให้เกิดปัญหาขยะในแม่น้ำและทำให้น้ำเน่าเสีย ทางปั่นจักรยานแคบ ก่อให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ปัญหาน้ำขึ้นน้ำลง ส่งผลให้น้ำท่วมบ้านเรือนและพื้นที่เกษตรกรรม จัดกิจกรรมให้ทุกคนปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพิ่มจุดทิ้งขยะให้มากขึ้นและจัดให้มีการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง จัดหาตาข่ายดักขยะตรงทางน้ำไหล จัดสรรให้มีพื้นที่ปั่นจักรยานมากขึ้น พร้อมทั้งติดป้ายเตือนนักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังรถยนต์และรถจักรยานยนต์ กำหนดมาตรการในการจะก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง และต้องได้รับอนุญาตและความเห็นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก่อนดำเนินการก่อสร้าง
So lost, I'm faded.